สำหรับใครที่รอดู EP2 นะคะปะมิลันจะพาทุกๆคนไปเที่ยวน่านกัน พวกเราถึงน่านประมาณบ่าย2โมงแผนเดิมที่เราวางไว้เราจะต้องถึงน่านประมาณบ่ายโมงแต่ไม่เป็นไรค่ะ
นิด
เราจะเก็บทุกที่ที่เราอยากไป ที่แรกที่เราต้องเก็บเลยก็คือขอถ่ายรูปเซลฟี่กับเครื่องบินหน่อยนะคะโอกาสนั่งเครื่องทั้งทีก็ขอถ่ายรูปนิดนึงนะ
ไป มีโอกาส
หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่สนามบินน่านกันนะคะ เพื่อที่จะไปรอน้อง บอกเลยว่าทริปนี้มีแต่ความโชคดีและก็โชคดี
แผน
วันแรกของพวกเราเราจะไม่เช่ารถกันนะคะ เราจะให้คนในพื้นที่พาเราไปเที่ยว
รอน้องมารับ
เกือบหลับแต่กลับมาได้ค่ะ
พี่หลับ พี่หลับอยู่นะ
แต่ว่ามันทำอย่างอื่นได้ เพราะว่า คิดเยอะ อะไรเยอะตอนเครื่องขึ้น
พอมาถึงปันก็เล่า moment ให้ฟังนะคะ ว่ารู้สึกตื่นเต้นแค่ไหน และแล้วคนในพื้นที่ก็มารับพวกเราแล้วนะคะ เขาไม่ใช่ Grab หรือเป็นไกด์นะคะ แต่เขาคือน้องคนสนิทของมิลันกับปันเนี่ยแหละค่ะ มิลันน่ะเจอน้องเขาครั้งที่สองส่วนปันน่ะเจอน้องเขาครั้งแรก
สอง
เอาจริงๆปะเหมือนรู้จักกันมาเป็น10 ปีเลย
โอเคแล้ว
เอ้า
ตอนนี้โอเคแล้ว ปกติ
เหรอครบ32
ครบ32เลย
ใจสั่น
ใจสั่นเพราะว่าไม่เคยขึ้นเครื่องเล็กไง
เออ
พอขึ้นเครื่องเล็ก คือครั้งแรกมันประทับใจไง พอครั้งที่สองแล้วเครื่องมันเล็กลง
แต่เราต้องลองหลาย ๆ อย่าง
เราต้องลองหลาย ๆ ประสบการณ์ ประสบการณ์ครั้งนี้น้ำตาร่วง
หนาวแล้วเนี่ย
ไม่หนาวร้อนหัว หัวยิ่งแดงๆเลยเนี่ย ใส่แบบเราชุดพื้นเมืองใส่เอาผ้าถุงด้วยฮะผ้าถุงใส่ด้วย
<laughs> ใส่เป็นผ้าถุงเหรอ
พากันเลย
ไปครับ ไปไหนครับ กินก๋วยเตี๋ยว
ตามมาเดี๋ยวพาไปนี่บ้านเรา
อันนี้ร้านอะไรนะคะสหาย สายเสียว
ใส่เซียวเซียว
สายเสียว
โปรแกรมแรกของพวกเราเราก็จะไปกินข้าวกันก่อนนะคะทุกๆคนเมื่อกี้มิลันพูดชื่อร้านผิด
เมื่อกี้
ร้านนี้มีชื่อว่าสหายสายเตี๋ยว signature ของเขาก็จะเป็นบะหมี่มะแขวนทางน่านเขาจะขึ้นชื่อเรื่องมะแขวนกันนะคะ
ซิก
มีพี่ๆท่านไหนเคยกินมะแขวนกันบ้างหรือเปล่า รสชาติเป็นยังไงคอมเมนต์กันได้นะคะสำหรับมิลันแล้วทานได้สบาย
นะคะ
มีมะแขวนที่นี่เจ้าแรกเจ้าเดียวในน่าน
โอเคแล้วน้องจะสั่งไหมหมี่มะแขวน
จะไปสั่งเจ้าที่สองแต่ไม่มี
ก็เขาบอกว่ามีเจ้าเดียวในน่าน ไอ้ปันนี่นะ นี่เลยหน้าตาบะหมี่มะแขวนของเรานะคะ เชื่อไหมมิลันคนเดียวที่สั่งบะหมี่มะแขวน
คะ
นอกนั้นทุกคนสั่งก๋วยเตี๋ยวปกติหมดเลย มาทั้งทีต้องลอง
ค่ะ
อะไรที่ไม่เคยกินเผื่อกินแล้วอร่อยก็ได้ มาเดี๋ยวให้คนน่านบรรยายให้ฟัง
อันนี้เรา อ่ะอันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวสหายสายเตี๋ยว
แนะนำเมนูให้หน่อยค่ะ
อันนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำหมู อันนี้เป็นบะหมี่มะแขวน
อันไหนมะแขวนมันอยู่ยังไงอะคะ
นี่ไงรอบๆซอ
ไหนมะแขวน
เป็นซอส
สมะแขวน
รสชาติเป็นยังไงคะทานให้ดูหน่อยได้ไหมคะ มันจะอารมณ์ยังไงนะ ขึ้นคืออะไรอะ
ขึ้นจมูกขึ้นจมูก
คือ
อารมณ์เหมือนขึ้นจมูก
ภาษาเหนือขึ้น
มันขึ้น
ภาษาไทยคือ
ฉุน
อ๋อ มันขึ้นลองกินเธอมาลองกินของเราก่อนเธอจะได้รู้ว่ามันขึ้นเป็นยังไง
เดี๋ยวขืนขึ้นจมูก
เออ <laughs> เอาชิมดิ ก็นี่ไงเขาให้ซุปมาไง อ๋อเขาไม่ชอบกินอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอาจ้ะเอาจ้ะ อ่ะลองซื้อคำแรกเอาคำน้อยๆก่อนก็ได้จ้ะ
มันต้อง
เอาคำน้อยๆน้องกินได้เปล่า
เธอ เออ
ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
แล้วห้าม
มันจะเหมือนวาซาบิเหรอ
เอาได้นั่นแหละเอาคำนั้นแหละ
ห้ามคายนะ ปาดปาดซอสด้วยนะซอสอยู่ข้างๆเออนั่นละนั่นละ
หาเรื่องจริง
จืดดิจืดดิ มีดมก่อนด้วย จี๊ดไหมจี๊ดไหมจี๊ดไหมขึ้นไหม
จี๊ด
ขึ้นจมูกไหม
มันคือยังไง
ได้นะ มันไม่ได้ฉุนขนาดนั้นมันมีความแบบว่า เผ็ดปลายๆแล้วมีกลิ่นเฉพาะ
เหรอ
มีกลิ่นเฉพาะ
แสดงว่าอะไร
เอาให้ลองบ้างดิ
สรุปว่ามื้อนี้อร่อยนะคะ พวกเราทั้ง 3 คนสามารถกินมะแขวนได้หลังจากกินบะหมี่เสร็จแล้วเราไปต่อที่คาเฟ่กันดีกว่าสำหรับทริปนี้อยากจะบอกว่าร้านนี้คือที่หนึ่งในใจมากและอยากกลับไปกินซ้ำอีกรอบ
หลัง และ
ร้านนี้มีชื่อว่าฮานิ ฟังดีๆไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะคะฮานิ ถ้าภาษาเหนือก็จะแปลว่าฉันเนี่ยแหละ ฉันนี่ ประมาณนี้ ร้านนี้จะเด่น signature ก็คือชาเขียวนะ แต่เราสายโกโก้
นะคะ
โกโก้ก็ละมุนมากๆเลยค่ะดูทุกคน ร้านเนี้ยบรรยากาศดี น้ำอร่อยก็เก็บบรรยากาศรอบๆมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะคะ
มิลัน
feel แบบธรรมชาติสุดๆ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ
สุด
ที่เอาไว้ถ่ายรูปส่วนปันก็จะสั่งเป็นเมนูนมสดเหมือนเดิม
รูป
นึกว่าวันนี้ปันจะกินชาเขียว ที่ทุกคนเห็นกำลังเดินๆอยู่นี่กำลังคิดคอนเทนต์นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เราเดินวิ่งหนีกันปะเดี๋ยวเราจะไปดูชาเขียวข้างในกัน มิลันมาไม่ทันตอนที่เขาชงชา ก็เลยเก็บบรรยากาศตอนชงเสร็จมาให้ดู แค่เห็นคลิปตอนนี้ก็อยากไปกินซ้ำอีกรอบเลยค่ะดูทุกคน จริงๆวันกลับถ้าเวลาเหลือมิลันก็อยากกินก่อนขึ้นเครื่องนะคะ แต่เสียดายมาไม่ทัน ไว้จะกลับไปกินที่น่านใหม่นะคะ ทานกาแฟเสร็จก็เตรียมตัวขึ้นรถจะไปบนดอยกัน แต่เอ๊ะ อะไรนะ
เฮ้ยมีไหน
จริงด้วยอ่ะมะยมอ่ะ
ไหน
มะยมช่วยได้
โอ้โหสุดยอดค่ะ น้อง
ไม่เอามาขับให้รูด
น้องเธอกินไม่ยอม
เฮ้ยเห็นแล้วเปรี้ยวปากเลย
ไหนไม่พี่เกลือมาด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอ้ ไม่กล้าอ้วกเลย
คือหลังจากนี้พวกเราจะขึ้นไปสปันกันนะคะน้องบอกว่าทางมันคดเคี้ยวมากเอามาติดรถไว้แล้วจะอุ่นใจ
ซึ่งคะ มาก
EP หน้าเจอกันที่สปันนะคะ ก่อนขึ้นสปันก็ต้องเจอถนนหมายเลข
คะ
3 ก่อนพวกเราก็มีความโชคดีอีกเหมือนเดิมกันใน
และ เจอ
EP หน้านะคะ
แรกที่เจอ